คำถามแรกที่หลายๆคนเนี่ยถามแล้วก็รอคอยกันมานานมากสำหรับการที่เราอยากจะเห็นคนไทยเนี่ยถูกยกเว้นวีซ่าเวลาที่เดินทางไปประเทศจีนซึ่งวันนี้ก็กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
ทาง สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมองยังไงครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยฮะ
มันอย่างนี้ฮะ
ครับ
ไอ้เรื่องที่มีการคุยเรื่องนี้ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ
ครับ
มันจะเริ่มมีการคุยกันตั้งแต่สมัย นายกยิ่งลักษณ์เนาะ
ครับ
สมัยนู้นนายกรัฐมนตรี หลี่เค่อเฉียงมาเมืองไทยแล้วก็มีการคุยกันเรื่องนี้แล้วก็มันหยุดไป อันนี้เราพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์นะเราพูดถึงเรื่องการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกันเนี่ยนะแล้วก็การเปิดวีซ่าซึ่งกันและกันเนี่ย
อืม ครับ
แต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยเรายังไม่มีปัญหาเรื่องของ ความมั่นคงเท่าไหร่นักอย่างเช่นนักท่องเที่ยวพวกทุนจีนทุนดำอะไรพวกนี้ตอนนี้ยังไม่มีเนาะ
ครับ
อ๋อโอ้
ก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรมากแต่ว่าพอครั้งนี้เนี่ย ซึ่งเราจริงๆเราจริงๆไม่มีอะไรมากหรอกเพราะว่าเราเปิดให้เขาก่อนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับ
แต่พอเป็นข่าวว่าเขามาเปิดให้เราด้วยเป็นการเปิดร่วมกัน ก็อย่างน้อยที่สุดก็คือเรื่องความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างกันน่ะ
อื
มันไม่มีปัญหา
อืม
มอืม
ครับ
นะครับถ้าเกิดเรามองเรื่องนี้มิตินี้นะมองมิตินี้ก็คงไม่มีอะไร
ครับ ครับ
แต่ทีนี้ถ้าถามว่าเริ่มมิติของธุรกิจท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างนะ
อืม
ผมขอชี้2ประเด็นนะประเด็นแรกคือประเด็น กรณีถ้าเกิดท่องเที่ยวมันมีการเข้าออกที่มีจำนวนแล้วก็มีความสะดวกมากขึ้นเนี่ยไอ้ระบบของสายการบิน ในการที่จะบินไปบินมามันก็ทำอะไรง่ายขึ้นเพราะว่าเวลาขายตั๋วเนาะ
ครับ
แต่ทีนี้พอมันมีอะไรง่ายขึ้นเนี่ยทางด้านธุรกิจมันก็ต้องปรับตัว
อื
นะครับแต่ผมเข้าใจว่าเรื่องสายการบินคงไม่มีปัญหาอะไรมากเพราะว่า
ม
ก็เหมือนกับบินฮ่องกงบินมาเลเซียเนาะอะไรเงี้ยมันมีการขายตั๋วการทำธุรกิจตัวนี้มันก็จะคล่องตัวในมุมของเขา
ครับ
แต่ทีนี้ในมุมของคนที่เคยทำท่องเที่ยว
ฮะ
ผู้ประกอบการท่องเที่ยวเนี่ย อินบาวก็คือนำนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาประเทศไทยแน่นอนเราก็ผ่านมาหลายเดือนก็คงจะพอเห็นอยู่แล้วเพราะเราหลายครั้งแล้วที่เรา เคยฟรีวีซ่าไม่เก็บค่าวีซ่าให้จีนอะไรพวกนี้แล้วก็ครั้งนี้ก็
ใช่
ผ่านมาหลายเดือนแล้ว อาจจะยังไม่เห็นจำนวนที่เราคาดหวัง ไว้นะครับในระยะแรกนะครับแต่ว่าพอ
ครับ
คนไทยไปแบบฟรีเนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นสำหรับคนที่ทำเอาบาว
อื
อื
ผม
ม
ม
ยกตัวอย่างอย่างนี้นะ
อืมครับ
ที่เกาหลีเนี่ย คนไทยไปเกาหลีเนี่ยไปแบบฟรีเนาะไม่ต้องทำวีซ่า
ครับ อืม
ครับผม
แต่เราก็ไปมีประเด็นว่าพอไปถึงที่นั่นแล้วเขาไม่ให้เราเข้าเนี่ย มันก็เป็นประเด็นปัญหาเหมือนกันที่เขาไม่ให้เราเข้าคือปัญหาวิธีคิดวิธีเงื่อนไขในการปล่อยให้คนเขาเข้ามาเนี่ยคนไทยเราไปเป็นผีนุ่งผีน้อยเยอะก็เลยทำให้เกาหลีบางทีเขาไม่ให้คนไทยปฏิเสธคนไทยเข้าในบางกลุ่มเนาะ
อ่า ครับ จากปัญหานี้ครับ
ไอ้ปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาที่มันแก้กันมันไม่ใช่แก้ไม่ตกมันก็ทำให้บางครั้งอ่ะคนที่ทำทัวร์นะอยากจะขอวีซ่าด้วยซ้ำไป
ครับ อืม
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดขอวีซ่าแล้วการปล่อยมันก็ง่ายเข้าง่ายขึ้นโดยการพิจารณาก็ง่ายขึ้นแต่ว่าพอมันเป็นแบบผีน้อยเนี่ยมันก็เลยทำให้ถูกปฏิเสธการเข้าแล้วก็จะกระทบถึงคนที่ไปด้วยกัน บ้าง
ครับ
มีด้วยนะฮะทีนี้ตรงนั้นผมว่าแก้ปัญหาได้ในกรณีที่เราสร้างความเชื่อมั่นได้นะแต่
ครับ
อืม
ทีนี้ของจีนเนี่ย พอเปิดอย่างนี้ปั๊บเนี่ย เท่าที่ ผมคุยกับเพื่อนๆที่ทำจีนอยู่เนี่ย
ครับ
เขาก็บอกว่าที่เกิดขึ้นแน่นอนเลยคือด้วยการแข่งขันจะทำให้ราคามันมีปัญหา
อื
ถ้าเข้าใจ
อืม
ม
ใช่ไหมเวลามันแข่งขันกันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยธุรกิจเวลามันแข่งขันเยอะเนี่ย มันตอนเริ่มต้นต้องระวังหมายความว่าอาจจะไปเจอวิธีที่ไม่ค่อยถูกต้องโดยเล่นราคาอย่างเดียวอ่ะมันจะทำให้คุณภาพของการท่องเที่ยวเนี่ยมัน
ครับ อ๋อ
drop ลง
อ๋อ
นะมันมีบางอย่าง อย่างเช่น สมมติไปเที่ยวแบบไม่ผ่านทัวร์ คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ย คุณก่อนหน้านั้นคุณไปประเทศจีนส่วนใหญ่คุณก็ผ่านบริษัททัวร์จากการที่คุณเนี่ยนะ
ครับ
มันก็มีคนเหมือนกับดูแลและคุ้มครองนักท่องเที่ยวไกลๆอยู่ด้วยนะ
ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณไปเองโดยไม่มีแล้วก็สะดวกขึ้นเนี่ย ก็ต้องมีการเพิ่มมาตรการเพิ่มวิธีการในการ
คัดกรอง
ตรวจสอบการท่องเที่ยวด้วยครับ
อืมฮะ
อันนี้พูดแบบกว้างๆนะฮะพูดแบบกว้าง
ครับ
ครับ
ๆนะครับแต่บางครั้งก็แปลกใจนิดหนึ่งก็คือว่า
อืม
เราจริงๆก็ไม่ต้องดีใจอะไรเยอะเนาะ
ครับ
อืม
เพราะว่าการที่ปล่อยให้คนไทยไปต่างประเทศเยอะๆเนี่ยมันก็เป็นการสูญเสียเศรษฐกิจเราเหมือนกันถูกไหม
อ๋อ
นั่นสิครับ
ครับครับ
อ่ากำลังจะคิดอยู่ว่าเอ๊ะตัวเลขที่มีการประเมินประมาณว่าคนไทยจะเดินทางออกเพื่อจะไปจีนเนี่ยสักขึ้นเพิ่มขึ้น20%ตามที่มีข้อมูลบางแหล่งออกมาเนี่ยเอ๊ะอย่างนี้ฟังดูแบบผิวเผินเนี่ยเอ๊ะเราจะเสียดุลการท่องเที่ยวหรือเปล่า
<laughs> มันคือ ดีหรือไม่ดี
อืมอืม
<laughs> เออ
เมื่อคือบางครั้งเนี่ยผมให้สัมภาษณ์เนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดมองเฉพาะ มุมของได้ความได้ประโยชน์เสียประโยชน์ก็เรื่องนึงแต่ถ้าเกิด
ครับ
อืม
มองมุมของประเทศนะเป็นเรื่องของชาติเนี่ย
ครับ
บางทีเราก็ต้องมองเหมือนกันว่าเอ๊ะเราไม่มีมาตรการควบคุมการไปเที่ยวต่างประเทศของคนไทยเนี่ยหมายความว่าคนไทยเอาเงินออกไปเที่ยวต่างประเทศเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นมุมบวกหรือเปล่าก็ไม่รู้
อื
อืม
ม
แต่ว่าอย่างจีนเนี่ยที่หายไปเนี่ยปีที่ผ่านมาที่คนจีนมาเที่ยวน้อยเนี่ย มันเป็นมาตรการของเขานะ
ครับ
ที่เขาพยายามคุมคนของเขาให้เที่ยวภายในประเทศให้มากขึ้น
อ๋อ
ครับใช่
ครับ
แล้วเขาก็มีมาตรการของเขาต่างๆแล้วเขาก็ทำสำเร็จ เราเปิดฟรีให้เขาเขาก็ไม่มาไม่ใช่ไม่มาไม่ได้มาตามที่เราเข้าใจ
อืม
แสดงว่าเขามีวิธีการในการคุมคนออกของเขาเหมือนกัน
อื
แต่เราบางทีเรา
ม
ไปเปิดเยอะเกินเนี่ยผมอย่างเช่นคนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นโอ้ยเฮโรนเยอะแยะเลย
ครับ
ถามจริงเหอะมัน แทนที่ว่าเที่ยวประเทศไทยเนาะเอาเงินไปเที่ยวต่างประเทศเยอะๆนี่เป็นเรื่องดีหรือเปล่าไอ้นี่ผมพูดในฐานะผมเป็นคนไทยนะ
<chuckles> <chuckles> ครับครับ
แต่ถ้าเกิดพูดในมุมของคนทำธุรกิจท่องเที่ยวอะไรพวกนี้เราก็ต้องเชียร์สิ
เข้าใจ
อ่า
อ่าอ่าครับผม
ถูกไหมเราก็ต้องเชียร์เอ้ยดีแล้วเปิดฟรีง่ายเข้าอะไรมันก็ดีหมดแหละดีหมดแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดถามในมุมของคนที่ต้องดูทั้งสอง
อืม ครับ
part เนี่ย
อืม
ผมกำลังจะเรียนว่าเวลาคนจีนเนี่ยมาเมืองไทยเดี๋ยวนี้เนี่ยนะเราไม่มีมาตรการในการควบคุมเรื่องความปลอดภัยของประเทศนะผมยกตัวอย่าง สมมติว่าเราไปสิงคโปร์ถึงแม้ว่าสิงคโปร์ไม่ต้องวีซ่า
ครับ
แต่เวลาจะเข้าสิงคโปร์มันต้องไปกดไอ้แอปพลิเคชันให้ของเขาอะ
อ่าฮะ
เพื่อที่จะเข้าเมืองอย่างน้อยที่สุดเขาติดตามตัวได้ว่าคนคนนี้มาแล้วอยู่ที่ไหนพักที่ไหนอะไรพวกนี้มันเรื่องของไอ้นี่คือความปลอดภัย
ครับ อืม
ครับครับ
ครับ
เราไม่มีระบบเนี่ย
อืม
บ้านเราเข้ามาบ้านเราไม่มีใบตม.6
อ
อื
ื
ม
ตม .6 คือใบสมัยก่อนเราต้องกรอกใบเอกสารใบหนึ่งว่ามาเมืองไทยกี่วันพักที่ไหนบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ
ม ครับ
เอกสารฉบับนี้ตอนนี้เราไม่มีแล้วนะเมืองไทยเรายกเลิกไป แต่เรา
อืม
อืม
ไม่มีมาตรการอย่างอื่นมารองรับ
ฮะ
แล้วผมถามว่านักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วอยู่ที่ไหนอะ
อืมเราก็ไม่รู้เลย
แล้วเป็นนักท่องเที่ยวจริงหรือเปล่า
ใช่ใช่
อืม
นะมันจะมีผลต่อมาตรการในการดูแลด้วยนะคืออย่างนี้ฮะ
อ๋อ ครับ
สมมติว่าการท่องเที่ยวการเข้ามาที่เป็นนักท่องเที่ยวกับการเข้ามาที่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะจริงๆมันต่างกันในเรื่องของการดูแล
ครับ
นะอย่างสมมติว่านักท่องเที่ยวอยู่ๆไปเกิดอุบัติเหตุเงี้ยเราจะ
อืม
อืม
ดูแลนักท่องเที่ยวไหม
ครับ
หรือว่ายังไงไหมคือจริงๆบ้านเรามันจะมีปัญหาเรื่องอย่างเช่น
ครับครับ
พวกเราชอบใช้ในวงการเรานะว่า ชักดาบโรงพยาบาลเนี่ยปีหนึ่งปีหนึ่งนะหลายร้อยล้านนะ
อืม
คือมารักษาพยาบาลแล้วไม่มีเงินจ่ายแล้วก็ชักดาบเงี้ย
อืม ครับ อ๋อ
อืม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 
ทำอะไรเขาไม่ได้ก็เยอะนะอันนี้คือบางมุมที่เราไม่รู้เราจะคาดไม่ถึงแต่ทีนี้ถามว่ามันจะมีวิธีการอะไรไหมในการดูแลอะไรพวกนี้เพราะว่าบางอย่างเรา
ครับ
มองแต่มุม ตัวเลขจำนวนนักท่องเที่ยวเขามาใช้เงินมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะไม่
ตัว การกระตุ้นหรืออะไรอืม
อืม
อืม
คือเขามาใช้เงินดีอยู่แล้วล่ะแต่เพียงแต่ว่าการ
ครับ
ครับ
ควบคุมพวกเรามันก็คือเรื่องทุกข์สุขของประชาชนอ่ะ
ครับครับแต่ในแง่มุมของถ้าเกิดเป็นผู้ประกอบการการท่องเที่ยวหรือบริษัททัวร์ในไทยที่จะพาเข้าไปจีนอันเนี้ยได้ประโยชน์แน่ๆใช่ไหมฮะถูกไหมฮะ
อืม
ต้องรีบปรับตัวฮะ ผมเคยเรียนอย่างนี้นะไม่
อืม ครับ
ได้ประโยชน์แน่ๆไหม ถ้าเกิดพูดในมุมของได้ประโยชน์เนี่ยคือต้องวิ่งกันละทุกคนต้องหาช่องทางของตัวเองละ
ครับ
แน่นอนฮะพอมันเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันไอปลามันในอ่างหนึ่งเนี่ยนะ บางคนเนี่ยมันเคยกินคำอย่างนี้อยู่นะมันอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการกินละ แล้วถ้าเกิด
อืม
ติดตามไม่ทันคุณอาจจะไม่มีให้กินเลยก็ได้
อืม
อืมอืมอืม
ที่ผมพูดถึงก็คือเราห่วงนี้
ครับ
ห่วงว่าปลาใหญ่เนี่ย มันจะมีมาตรการของเขาเนี่ยมากินปลาเล็กจนปลาเล็กไม่มีอยู่ไม่ได้โดยเฉพาะปลาใหญ่ที่พูดถึงเนี่ยเป็นพวกปลาใหญ่ที่มาจากต่างประเทศ
ครับ
เข้าใจที่ผมพูดไหมหมายความว่าอย่างเช่นเรื่องของระบบเอาผมยกตัวอย่างง่ายที่สุดเลยการจองห้องอะ
ครับ
ครับ
Agoda อะไรพวกนี้ที่เดี๋ยวนี้การจองห้องพวกนี้มันไม่ได้เสียภาษีบ้านเรานะ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
อืม
อา
อย่างเงี้ย
ครับ
เราสูญเสียกับเงินอย่างนี้ไปในแต่ละปีแต่ละปีไม่น้อยนะ
อื
โรงแรมต้องจ่
อืม
ม
ายค่าคอมมิชชั่นให้บริษัทเหล่านี้ไป 10 20% 25% 30% ก็ยังมีถามว่าแล้วไอ้ 20-30% ที่เสียหายออกไปเนี่ย เงินตรงนี้เขาเสียภาษีให้เราเท่าไหร่ เรามีมาตรการควบคุมสิ่งเหล่านี้หรือยัง
อืม ครับ อ๋อนี่น่าจะเข้าไปสอดคล้องกับตอนช่วงประมาณสักกลางปีที่แล้วที่ทาง คุณสุรวัฒน์อะเคยเหมือนกับชงเรื่องเกี่ยวกับประมาณสัก8-9เรื่องนะฮะที่จะมาส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวของไทยในช่วงประมาณกลางปีที่ผ่านมา
ใช่ใช่คืออย่างนี้คือผมอะ
ครับ
ด้วยความที่ผมอยู่ในธุรกิจนี้นานเนาะ
ครับ
ผมอยู่ท่องเที่ยวมา 30-40 ปีแล้วแล้วก็อันที่สองคือผมก็อยู่ในมุมของการตลาดด้วยและการกฎหมายด้วยอะไรด้วยก็เลยอยู่ในสภาอุตสาหกรรมสภา
ครับ
ผู้แทนเนาะในการไปบางเรื่องก็ทำให้ถ้าเกิดมีใครอยากจะให้ข้อมูลภาครัฐบ้างผมก็เลยอยากจะให้เป็นเรื่องเรื่องเรื่องไปแต่ว่าถามว่า เขาฟังไม่ฟังก็อีกเรื่องนึงแต่อย่างน้อยที่สุดเราก็ถือว่าเราก็มีเสียงเล็กๆให้เขา
อืม
ให้ เราอาจจะรู้ไม่หมด ก็ให้ภาครัฐเอาไปฟังด้วยก็ดีอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมห่วงก็คือเรื่องอย่างเช่นเรื่อง
อืม
เงินที่เราเรียกกันว่าค่าเหยียบแผ่นดินอะไรเงี้ย ที่
ครับ
รัฐบาลได้เลื่อนออกไปอะไรเงี้ยผม
อืมอืม
ครับ
ก็ไม่อยากให้เลื่อนนานเกิน
ครับ
เพราะว่าเงินตัวนี้โดยบริบทของกฎหมายแล้วที่จะเข้ามาเนี่ยเพื่อที่เอาเงินตรงนี้มาชดเชยการใช้ทรัพยากรของบ้านเราของประเทศ
อืม
ซึ่งงบประมาณตัวอื่นมันเอามาไม่ได้เลยผมยกตัวอย่างว่า
อ๋อ
อย่างเช่นพอกระทรวงอะไรก็ตามไปทำถนนเพื่อการท่องเที่ยวไอ้นี่ก็เพื่อการท่องเที่ยวเพื่อการท่องเที่ยวหมดเลย
ครับ
นั้น
อ่า
พอกลายเป็นว่า
อืม
ตัวที่จะได้ใช้จริงๆสำหรับการท่องเที่ยวเผลอๆเนี่ย
ฮะ
งบมันหายไปแล้วงบมันหมดไปละ
อืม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 
ทีนี้มันมีเงินกองทุนเงินที่จะเก็บโดยตรงจากนักท่องเที่ยวมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันต้องรีบทำ
ครับ
อืม
ครับผมมันก็มีกฎหมายรองรับหมดแล้วครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้จำเป็นต้องหยุดไปอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลก็มองว่าตอนนี้เบรกไว้ก่อนอาจจะทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้ง่ายขึ้นหรือ ทางชายแดนอะไรที่ถ้าเกิดเก็บแล้วทางภาคชายแดนอาจจะเข้ามาลำบากขึ้นมีปัญหามากขึ้นทำให้นักท่องเที่ยวมาน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง
อ๋อ
สิ่งเหล่านั้นน่ะมันมีวิธีแก้ปัญหา
ครับ
มันต้องแก้ปัญหามันไม่ใช่มันยกเลิกนานเกินเดี๋ยวมันอยากให้รื้อคือพูดง่ายๆว่าอยากให้กลับมาคิดเรื่องเหล่านี้ ตามบริบทมันก่อนเพราะว่ากฎหมายอุตส่าห์ออกมาให้แล้วแก้กฎหมายเรียบร้อยเพราะบ้านเราปัญหาคือว่าเราแก้กฎหมายช้านะกว่าที่จะออกกฎหมายได้ เดินได้มันก็ช้าอยู่แล้วยิ่งถ้าเกิดเบรกไปก็เสียดาย
ครับอันนี้ก็กลายเป็นภาพสะท้อนที่เมื่อสักครู่ช่วงที่แล้วเนี่ย
อืม
ได้พูดถึงงบประมาณเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วก็เหมือนไปลงเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งก่อสร้าง
ทำถนนเออ ครับผม
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นมุมมอง
ใช่ไอ้นี่อ๋ออันนี้ชัดเลยอันนี้ผมไม่ได้ยินนะแต่ว่าผมจะเรียนอย่างนี้นะเพราะผมอยู่ในตรงนั้น
ครับ ครับ
พูดถึงงบประมาณทำถนนเพื่อการท่องเที่ยวทำสร้างนู้นสร้างนี่เพื่อการท่องเที่ยวหมดเลยแล้วผมถามว่า ไอ้ทรัพยากรน่ะ
ครับ
บางอย่างที่มันใช้กับ การท่องเที่ยวเรายกตัวอย่างเลยช่วงโควิดเนี่ย ที่คนชื่นชมกันว่าโอ้ยน้ำใสกลับมาแล้วปลาเริ่มกลับมาแล้วเสร็จ ทรัพยากรดีๆกลับมาแล้วเพราะนักท่องเที่ยวไม่ไปเที่ยวเนี่ยของจากถามว่าที่สูญเสียไปพวกเนี้ย
อืม
เรามีวิธีการที่จะทำให้มันกลับมาไหมหรือว่าจะประคองมันให้มันอยู่ยังไง
ครับ
อื
อื
เอาแค่
ม
ม
ขยะก็พอละ
ครับ
อืมอืม
ครับ
ห้องน้ำกับขยะนี่ตัวสำคัญเลยเนี่ยเรามีไปควบคุมตัวนี้ กันยังไงบ้างอะไรเงี้ย
โอ
อื้ ม
แล้วถ้าเกิดพูดในมุมว่าถ้าเราจะกระตุ้นการท่องเที่ยวให้ฟื้นเต็มที่แบบจริงๆเลยเนื่องจากว่ายังไงก็เป็นพระเอกของเมืองไทยเราอยู่แล้วเนี่ยฮะคิดว่างบประมาณเนี่ยมันควรจะไปจัดการส่วนไหนมากที่สุดเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะฮะ
โอ้เรื่องนี้พูดยากนะผมจะเรียนอย่างนี้นะครับ
ครับ
คือการท่องเที่ยวเนี่ยเอาปี62เป็นที่ตั้งเนาะ
ครับก่อนโควิด
ปี 62 เนี่ยเราทำเงินเนี่ย ที่บอกว่า ทำเงินมาได้3 ล้านล้าน
ฮะ
ให้กับประเทศนี้คือเป็นกระทรวงที่ดึงดูดเงินตัวนี้เข้ามาดึงเงินตัวนี้เข้ามา
ครับ
ครับ
แต่ถามว่ากระทรวงเนี่ย ได้งบประมาณในการดูแลตรงนี้เท่าไหร่
อ
น้อยมาก
อืมื
ม
ครับ
อืมอืมอืม
ๆหลักไม่กี่พันล้าน
ครับ
ทั้งกระทรวงนะ
ครับ
ถ้ามันไม่ตกอยู่กระทรวงอื่นเต็มไปหมดเลย
อืม
แต่ถามว่ากระทรวงอื่นเวลาเขาพูดถึงเรื่องน้ำพูดถึงเรื่องถนนพูดถึงอะไรเรื่องเนี่ยมักจะมีคำว่าเพื่อการท่องเที่ยวอยู่ร่วมด้วยตลอดเวลา
อืม
แต่ว่าถึงเวลาจริงถามจริงว่า
อืม
เวลาสร้างถนนเนี่ยเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยถามจริงการท่องเที่ยวไปถึงหรือเปล่า อย่างเช่น
อืม
คนของงบอ่ะของงบไปแหล่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งซึ่งแหล่งท่องเที่ยวตรงนั้นอาจจะไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวที่ขายได้ก็ได้
อ๋
ครับ
คือการท่องเที่ยวมันทำเฉพาะบริบทหนึ่งไม่ได้
อ
มันต้องรวมหลายๆอย่างไปด้วยกันมันถึงจะเกิดแหล่งท่องเที่ยวได้
อืม อื
อืม
ม
แต่แน่นอนเราก็มีทั้งอบทในนี้พูดในกระทรวงท่องเที่ยวนะมีอบท
ครับ
มีกรมการท่องเที่ยวมีกระทรวงท่องเที่ยวมีททท.มีตำรวจท่องเที่ยวอะไรเงี้ยงบซึ่งต้องใช้งบท่องเที่ยวโดยตรงเนี่ย งบประมาณมีอยู่แค่นั้นเองอะถ้าเกิดถามว่าช่วงนี้กำลังคุยเรื่องงบประมาณนะผมก็อยากให้
ครับ
งบประมาณมาลงที่กระทรวงท่องเที่ยวให้มากขึ้น
อื มจะได้สะท้อนเรื่องของการกระตุ้นทั้งเศรษฐกิจแล้วก็โดยเฉพาะให้พระเอกอยู่ที่การท่องเที่ยวด้วย
ท่องเที่ยวอืม
ในเมื่อคุณเอาเฟืองตัวนี้เอาเครื่องจักรตัวนี้มาเป็น
อืม
อืม
ตัวหาเงินเนี่ย
ครับครับ
คุณก็ต้องใช้เงินกับมันเยอะหน่อยอ่ะให้มัน
ครับ
อืม
อย่างน้อยที่สุดคนที่มันดูแลในกระทรวงนี้ต้องเป็นคนที่มาชี้
อืม
นโยบายชี้ระบบอ่ะเพราะ
อืมอืม
อ่า
เราเนี่ยอย่าลืมว่ากระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยที่เราใช้กันอยู่มีกฎหมายแค่2ฉบับเอง
ครับ อืม
ก็เรียกว่าพรบท่องเที่ยวพรบท่องเที่ยวแห่งชาติ
ครับ
อันหนึ่งแล้วก็พรบธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์อ่ะ
อืม
คือ2ฉบับเนี่ยในการดูแลในอยู่ในมือของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
อื
อืม
ม
เรื่องความปลอดภัยต่างๆพูดถึงท่าเรือหนูนก็ไปอยู่กับกรมเจ้าท่า
ครับ
พูดถึงเครื่องบินมาอยู่ที่อื่นหมดเลย
อ๋
อืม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 
ก็แสดงว่าเขาก็ได้งบ
อ
มาน้อยโดยธรรมชาติ
อื
อืม
ถูกไหมเราไม่มีระบบว่าเฮ้ยทั้งหมดนี่มันต้องผ่านอย่างเช่นผมเคยเสนอนะ
มโอ้ ครับ
ผมพยายามเสนอภาครัฐว่าเพิ่มอีกหนึ่งพรบได้ไหมพรบเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวละหนึ่งฉบับได้ไหม
อืม
คืออย่างน้อยที่สุดถ้าเกิดมีพรบฉบับนี้เนี่ยกระทรวงท่องเที่ยวก็ต้องมีการ
ก็เป็นเจ้าภาพเลย
ไปดูต้องเป็นคนไปดูเรื่องเกี่ยวกับท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันก็ต้องมีงบประมาณเพิ่มขึ้น
อืม
เพราะ ว่ากระทรวงท่องเที่ยวเป็นคนที่หาเงินแล้วอย่าลืมนะว่าปีที่ผ่านมาสิ่งที่เราเป็นปัญหาสำหรับประเทศไทยมากที่สุดก็คือเรื่องความปลอดภัย
ครับ
อืม
แล้วเราก็จะเจอปัญหานี้อยู่บ่อยครั้ง ทั้งขณะที่นักท่องเที่ยวมาเยอะ
อืม
มากขึ้นเท่าไหร่โอกาสที่จะเกิดปัญหาก็มากขึ้นเท่านั้น
อือฮึ
ครับ
ทำไมเราไปญี่ปุ่นเราว่าญี่ปุ่นนักท่องเที่ยวไปเยอะแยะกลับไม่ค่อยห่วงถึงแม้เที่ยวนี้นะญี่ปุ่นมีปัญหาเรื่องภัยธรรมชาติมีเรื่องปัญหาเรื่องอุบัติเหตุอะไรพวกนี้นะ
ครับ
ไม่มีใครไปว่าเขานะ
ฮะ
กลับชื่นชมเขาอีกบอกเห็นไหมเขาสามารถ
การจัดการ
ดึงคนออกมาได้จัดการได้เก่งอย่างงู้นอย่างนี้อ๋อ นี่ถ้าเกิดเป็นประเทศไทยนี่โดนด่าละ
<laughs> ครับผม
ถูกไหมมันต่างกันตรงไหนที่มันต่างกันคือต่างกันเรื่องของความเชื่อถือ
อื
อืม
นี่คือสร้างสิ่งที่เราต้องรีบสร้างเพราะไม่นั้นเนี่ยนะตอนนี้เราเริ่มจะคู่แข่งเราอย่างเวียดนามก็เริ่มจะมาแซงเราแล้วนะเริ่มจะมามีอะไรที่มันคือยังไม่ถึงขนาดแซงประเทศไทยหรอกแต่เพียงแต่ว่าเขาก็พยายามตามมาติดๆเพราะว่าเขาดูปัญหาของเราเขาเห็นปัญหาของไทยแล้วเขาก็ไปบล็อกไปตั้งของเขา
ม อืม ครับ อ๋อ โอ
เพราะเราเดินมาก่อน
้ อืม
เขาเอาจุดด้อยเรามาเป็นจุดเด่นเขา
อืม เพราะฉะนั้นของที่เรามีดีอยู่ในมือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรมธรรมชาติใดๆก็ตามแต่เนี่ยซึ่งมันเป็นจุดขายที่ดีอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ครับ
แต่มันจะไป ตกน้ำตายเอาไอ้ตรงพวกเกี่ยวกับการบริหารจัดการในหลากหลายด้านประมาณนั้นเลยนะ
อันนี้ใช่เลยผมยกตัวอย่างง่ายที่สุดนะ
อืม ฮะ
ภาคอีสานเนี่ยเป็นภาคที่การท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะมาก
ครับ
ครับ
แต่ว่าถามว่าไม่มีจุดขายไม่ใช่แน่มีจุดขายเยอะแยะ
มีครับ
นั่นสิฮะใช่
แต่ว่าผมมองเอาแค่หินสามวาฬผมไม่แน่ใจว่าทั้งคุณบอลทั้ง
อืม เป้งฮะครับ
ครับ
ครับผม
คุณเป๊กรู้จักไหม
เป้งฮะเป้งครับผม
ครับ
เ
อืมอืม
ที่ใช่
ป้งหินสามวาฬเนี่ย
ล่าสุดเนี่ยปีใหม่
หินสามวาฬเนี่ยผมไปดูแล้วผมชอบนะผมว่าสวยแล้วก็อากาศดี
ครับ
อืม
แต่ว่าเรื่องความปลอดภัยนี่ผมเสียวเลยนะ
ครับ
ผมมั่นใจได้เลยนะถ้าเกิดนักท่องเที่ยวจีนไปที่หินสามวาฬเนี่ยมีโอกาสตกเขาตกเหวแน่นอน
ครับ
อ๋อ
เราไม่มีที่กั้นเราไม่มีระบบในการจัดการไม่มีเลยผมเด
ครับผม อืมิ
นไปถึงสุดนะ
ครับ
ยังไม่เคยได้ยินเสียงนกหวีดบอกว่าห้ามเดินผ่านทางนั้นไม่มีคนไปดูแลเรื่องพวกนี้
อ๋อ
เหมือนเราจะมีแค่สีทาเป็นป่าป่าไว้ว่าห้ามเดินไปเกินขอบนี้
เขาปะแค่ไอ้สกอตเทปสีเหลืองอะ
นั่นนะฮะใช่ใช่
อืมอืมอืม
เพราะผมเดิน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 ลมพัดมาทีเดียวผมนั่งลงเพราะว่าเรา
เสียวอ่ะ
ตั้งใจอยู่แล้วว่าเดินไปถึงจุดไหนและ
อืม ครับ
ครับ
เป็นยังไง
ฮะ
มันอยู่ระหว่างการถกเถียงกันระหว่างความสมควรกับไม่สมควรหรือเปล่าครับหมายถึงว่าแบบเอ๊ะไปทำแล้วเดี๋ยวมันไปทำให้มันเสีย
อืม ทัศนียภาพอะไรเสียไปหรือเปล่า
เออหรือว่ามันเสียของหรือเปล่าหินมันสวยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้
คือไม่ผมมองอย่างนี้อย่างน้อยคุณต้องมีคน
อืม อืม
ควบคุมการเดินเข้าไปของจำนวนคน
อืม อ๋อครับครับ
ครับ
ถูกไหมคุณไม่มีคนมาคุณแค่เขียนบอกว่าไม่ควรเกิน50คนผมถามว่าแล้วมันเกินหรือเกิน50คนหรือเปล่า
อืม อืม อืม
ใครจะไปรู้อ่ะ
ครับ
ครับผม
ครับโอ
ใช่ไหมเราไม่มีคนมายืนกันว่านับเลย50คนนะเป็นชุดชุดชุดนี้ไปเสร็จ
้ ครับ
ชุดหนึ่งนี่เข้าไปได้ไม่เกิน20นาที15นาทีแล้วก็ต้องออกมาแล้วนะ เป็น
อืม
อืม
รอบๆเป็นอะไรไม่มีใครทำไม่มีคนไปจัดการ
ก็คือปัญหาเป็นเรื่องของการบริหารจัดการไม่ใช่ว่าไม่มีของอืม
ไอ้นี่เป็นเรื่องของจัดการชัดๆเลยไอ้นี่แค่ยกตัวอย่างให้รู้นะว่า
ครับ
ครับครับ
เห็นภาพครับ
นี่คือความชัดเจน
อืม
อืมเอาละครับคุณสุรวัตรครับวันนี้เห็นภาพเลยแต่ว่าเวลาหมดเท่านี้เดี๋ยวไม่มีโอกาสคงจะได้คุยกันยาวๆเรื่องนี้น่าจะเป็นซีรีส์ยาว
ครับ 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 วันนี้ขอบ
ยินดีครับยินดีครับ
<laughs> ครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับครับสวัสดี
คร
สวัสดี
ครับ
ับ
ครับ